หน่วยที่ 2 องค์ประกอบและรูปแบบของสื่อดิจิทัล ในรายวิชาสื่อสร้างสรรค์ธุรกิจดิจิทัล สาระการเรียนรู้ประกอบด้วย 1. ความหมายของสื่อดิจิทัล 2. องค์ประกอบของสื่อดิจิทัล 3. รูปแบบของสื่อดิจิทัล 4. ข้อดีและข้อเสียของสื่อดิจิทัล 5. อุปกรณ์ของ ในการสร้างสื่อดิจิทัล 6. ช่องทางการเผยแพร่สื่อสร้างสรรค์ธุรกิจดิจิทัล สื่อดิจิทัลนะนับได้ว่าเป็นช่องทางใหม่นะที่สามารถเชื่อมโยงชีวิตจริงเข้ากับสิ่งแวดล้อมเสมือนจริง เช่น การทำโฆษณาผ่านระบบเครือข่ายจำเป็นต้องมีมาตรฐาน interface ที่เหมาะสมครอบคลุมให้สามารถทำงานและสื่อความหมายร่วมกันได้ มีศักยภาพในการรองรับสภาพแวดล้อมที่หลากหลาย มีระดับความไว้วางใจ ความปลอดภัยของข้อมูลเพิ่มมากขึ้น โดยพื้นฐานจะต้องสามารถสื่อสารถึงกลุ่มเป้าหมาย แต่ละราย และมีการร่วมมือกันอย่างใกล้ชิด ความหมายของสื่อดิจิทัล สื่อดิจิทัลนะหรือ digital media หมายถึงสื่อที่มีการนำเอาข้อความกราฟิก นะภาพเคลื่อนไหว เสียงมาจัดรูปแบบโดยอาศัยเทคโนโลยีความเจริญก้าวหน้าทางด้านคอมพิวเตอร์ สื่อสารทางออนไลน์หรือตัวกลาง ที่ถูกสร้างขึ้นโดยอาศัยความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ ที่นำเอาข้อความกราฟิกภาพเคลื่อนไหวเสียงและวิดีโอมาจัดการตามกระบวนการ และวิธีการผลิต โดยนำมาเชื่อมโยงกันเพื่อให้เกิดประโยชน์ในการใช้งานและตรงกับวัตถุประสงค์ รูปแบบของสื่อดิจิตอล ก็ประกอบด้วยนะครับ Own Media นะ Paid Media แล้วก็ Earned Media เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันว่าแต่ละตัวนั้นเป็นอย่างไรนะครับ รูปแบบที่ 1 Own Media หรือสื่อที่แบรนด์เป็นเจ้าของ ก็คือสื่อที่หน่วยงานธุรกิจสร้างขึ้น เพื่อใช้เผยแพร่เนื้อหาผ่านช่องทางของตัวเอง โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการเผยแพร่เนื้อหาที่เว็บไซต์ธุรกิจบัญชีโซเชียลมีเดียสิ่งพิมพ์ดิจิตอลอีเมลรวมทั้งสื่อสิ่งพิมพ์ 2. Paid Media หรือสื่อที่ต้องชำระเงินเพื่อเผยแพร่ คือสื่อที่แบรนด์ต้องจ่ายเงินซื้อพื้นที่เวลาหรือตำแหน่งสำหรับเผยแพร่เนื้อหาของแบรนด์ให้เข้ากับกลุ่มเป้าหมาย ที่นิยมใช้สื่อนั้นๆอาทิโฆษณาบนโซเชียลมีเดียโฆษณาบน Google แบนเนอร์บนเว็บไซต์ โฆษณาทางหนังสือพิมพ์ สปอตโฆษณาทางวิทยุ การเป็นสปอนเซอร์ให้กับงานประชุมรายการโทรทัศน์ บล็อกเกอร์ยูทูบเบอร์หรืออาจเรียกว่าอินฟลูเอนเซอร์ที่ช่วยรีวิวสินค้า 3 Earned Media ก็คือ หรือสิ่งที่ผู้อื่นสร้างให้ก็คือสื่อที่ได้มาจากการพูดถึงหรือบอกต่อ แตกต่างจาก paid media และ owned media เนื่องจากแบรนด์ไม่สามารถควบคุมทิศทางเนื้อหาที่ผ่านสื่อชนิดนี้ได้ เพราะเนื้อหานั้นได้มาจากการที่ผู้ที่ได้ทดลองใช้สินค้าหรือบริการหรือผู้ชมผู้สนใจได้รับเนื้อหาคุณภาพเกี่ยวข้องและเป็นประโยชน์ จึงยินดีที่จะเผยแพร่แชร์เนื้อหารีวิว หรือบอกต่อให้กับคนอื่นๆในเครือข่ายได้รับรู้ร่วมกันนะครับ นี่คือรูปแบบของสื่อดิจิตอล องค์ประกอบของสื่อดิจิทัลประกอบด้วย 1 ข้อความ text นะนี่คือเป็นส่วนที่เกี่ยวกับเนื้อหาของมัลติมีเดีย ใช้แสดงรายละเอียดหรือเนื้อหาของเรื่องที่นำเสนอ ถือว่าเป็นองค์ประกอบพื้นฐานที่สำคัญของมัลติมีเดีย ระบบมัลติมีเดีย ที่นำเสนอผ่านจอภาพเครื่องคอมพิวเตอร์ นอกจากจะมีรูปแบบและสีของตัวอักษรให้เลือกมากมายตามความต้องการแล้ว ก็ยังสามารถกำหนดลักษณะการปฏิสัมพันธ์หรือโต้ตอบเนี่ยในระหว่างการนำเสนอได้อีก องค์ประกอบที่ 2 คือภาพนิ่ง Still Image นะเป็นภาพที่ไม่มีการเคลื่อนไหว เช่น ภาพถ่าย ภาพวาด และภาพลายเส้นเป็นต้น ภาพนิ่งนับว่ามีบทบาทต่อระบบงานมัลติมีเดียหรืองานสื่อ ธุรกิจดิจิตอลนะครับ มากกว่าข้อความหรือตัวอักษร เนื่องจากภาพจะให้ผลในเชิงการเรียนรู้ หรือรับรู้ด้วยการมองเห็นได้ดีกว่า องค์ประกอบที่ 3 ก็คือภาพเคลื่อนไหวแอนิเมชัน ภาพกราฟิกที่มีการเคลื่อนไหว เพื่อแสดงขั้นตอนหรือปรากฏการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง เช่นการเคลื่อนที่ของลูกสูบของเครื่องยนต์เป็นต้น ทั้งนี้เพื่อสร้างสรรค์จินตนาการให้เกิดแรงจูงใจจากผู้ชม 4 เสียง audio ถูกจัดเก็บอยู่ในรูปของสัญญาณดิจิตอลซึ่งสามารถเล่นซ้ำกลับไปกลับมาได้ โดยใช้โปรแกรมที่ออกแบบมาโดยเฉพาะสำหรับทำงานด้านเสียง หากในงานมัลติมีเดียหรืองานสื่อเนี่ยมีการใช้เสียงที่เร้าใจและสอดคล้องกับเนื้อหาในการนำเสนอก็จะช่วยให้ระบบ มัลติมีเดียหรือสื่อเนี่ย นั้นเกิดความสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้น องค์ประกอบที่ 5 คือวิดีโอ วิดีโอเป็นองค์ประกอบของ มัลติมีเดียหรือสื่อที่มีความสำคัญเป็นอย่างมาก เนื่องจากวิดีโอในระบบดิจิตอลนั้น สามารถนำเสนอข้อความหรือรูปภาพภาพนิ่งหรือภาพเคลื่อนไหวเนี่ยประกอบกับเสียงได้สมบูรณ์มากกว่าองค์ประกอบชนิดอื่นๆ มาดูอุปกรณ์ในการสร้างสื่อดิจิตอลนะครับ อันแรกก็คือ1ก็กล้องดิจิตอล นะ หรือ digital camera ก็จะมีหลายแบบหลายรุ่นให้เลือกใช้หลายยี่ห้อให้เลือกใช้ ขึ้นอยู่กับงบประมาณของเราด้วย แล้วก็ขึ้นอยู่กับความสามารถในการใช้งานด้วย 2 ตัวไมโครโฟนนะไมโครโฟนก็จะมี ที่ติดกับกล้องนะครับหรือจะเป็นพวกไมโครโฟนหรือเราเรียกที่ไมค์ลอยนะไมค์ลอยก็มีแบบมีสายหรือไร้สาย ก็ได้นะฮะราคาเดี๋ยวนี้ก็ไม่แพงด้วย 300-400 แล้วก็ซื้อได้แต่ถ้าเราต้องการคุณภาพก็ แพงหน่อยนะครับ เวลาเราจะใช้เราต้องทดสอบก่อนระยะห่างของไมค์กับผู้พูดเนี่ย ห่างไกลขนาดไหนหรือจะต้องมีที่ติดที่อกปกเสื้อก็ได้แล้วแต่นะครับ 3ไฟเสริมหรือไฟวงนะครับ ring light นะวงเป็นวงแหวนนะครับ อันนี้ก็ช่วยให้เกิดความสว่างนะเวลาเราทำสื่อดิจิตอลนะทำวิดีโอเนี่ยแสงก็จะช่วยให้ภาพ ชัดยิ่งขึ้นนะครับ ขาตั้งกล้องนี่สำคัญนะจะช่วยไม่ให้ภาพเคลื่อนไหวนะบางทีเราใช้มือเนี่ย อาจจะสั่นได้เวลาถือไปถือมาแต่ถ้าเรามีขาตั้งกล้องเนี่ย ก็สามารถที่จะป้องกันภาพเบลอได้นะครับ อันที่ 5 ฉากนะหรือ green screen เนี่ยก็คือว่า ถ้า เราต้องการที่เราจะถ่ายในสตูดิโอในห้องนะข้างหลังเป็นฉากสีเขียวนะครับเราก็สามารถที่จะตัดต่อได้ง่ายเอาไปวางไว้สถานที่ไหนก็ได้ หรือเวลาอ่านข่าวนะครับด้านหลังเขาจะเป็นจอเป็นสีเขียวนะเป็น green screen นะครับ ถึงแม้เราจะเห็นข้างหลังนั้นเป็นภาพวิวภาพสถานที่ต่างๆก็แล้วแต่แต่เบื้องหลังจะเป็นฉากสีเขียว มาดูช่องทางเผยแพร่สื่อสาร สื่อสร้างสรรค์ธุรกิจดิจิตอลนะครับอันหนึ่งอันที่แรกก็คือ Facebook ทุกคนคงรู้จักดี อันนี้ก็จะใช้ชื่อ Meta ย่อมาจาก Metaverse นะครับ YouTube นะอันนี้ถ้าใครสนใจในเรื่องของวิดีโอเรื่องของเพลงนะหรือรีวิวสินค้า ก็จะใช้ช่องทาง YouTube เยอะนะครับ เป็นจำนวนมากเลย 4เว็บไซต์เว็บไซต์ก็ต้องมีระบบที่จะต้องมีเซิร์ฟเวอร์เช่าเซิร์ฟเวอร์เช่าพื้นที่นะซื้อชื่อ นะหรือจะเป็นเว็บไซต์ฟรี นะครับก็ได้ นะที่สร้างเช่น WordPress อย่างนี้เป็นต้นนะครับ หรือไปฝากประชาสัมพันธ์ในเว็บไซต์ต่างๆ 4 TikTok อันนี้ก็กำลังมาแรงเป็นแอปพลิเคชัน TikTok นะครับ เกิดขึ้นครั้งแรกในประเทศจีน อันนี้ก็ มาแรงแซงทางโค้งเหมือนกันนะครับใน TikTok ก็หลายคนคงได้เคยใช้กัน Instagram ก็เช่นเดียวกัน Instagram ก็เป็นสื่อช่องทางหนึ่งเนาะ ในการที่จะเผยแพร่สินค้าของเรานะครับ Twitter อันนี้ Twitter ก็ มีนิยมกันทั่วโลก แต่เพียงแต่ว่าใช้ข้อความได้ 280 ตัวอักษรเท่านั้นนะครับ เลยเรื่องรูปภาพก็จะไม่ได้ อันสุดท้ายก็คือเว็บบล็อกนะอันนี้ก็เหมือนกันก็เหมือนกับเป็นบล็อกของเราที่จะเผยแพร่สินค้า หรือบทความที่น่าสนใจหรือเรื่องราวที่เราน่าสนใจเพื่อเผยแพร่ เรียกว่าเว็บบล็อกอันนี้ก็ฟรีเหมือนกันนะครับก็เช่น อะไร OK Nation Blogger ก็ลองไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับ เกร็ดความรู้สำหรับหน่วยที่2นี่คือการเป็นยูทูบเบอร์นะนอกจากจะจัดเตรียมอุปกรณ์การถ่ายทำแล้วยังต้องมีโปรแกรมหรือแอปพลิเคชันที่ใช้ในการตัดต่อวิดีโอที่และที่สำคัญก็คือ การมีเป้าหมายว่าอยากจะเริ่มฝึกให้กลายเป็นอาชีพ ไม่ว่าอาชีพหลักหรืออาชีพรองก็แล้วแต่นะแต่สิ่งที่สำคัญไม่ว่าจะเป็นทำงานหลักหรืองานรองก็ควรทำให้เต็มที่ และประเด็นสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือการตั้งชื่อช่องเพราะเมื่อใดที่ทำคลิปออกมาแล้วเริ่มมีคนดูมากขึ้นก็จะจำชื่อช่องได้ นะอันนี้ก็เป็นอาชีพที่น่าสนใจเป็นสื่อดิจิทัลที่น่าสนใจ เราไม่ต้องรอให้เรียนจนจบ นะครับเราก็สามารถที่จะมีรายได้จากการเป็นยูทูบเบอร์ได้ นะมีเว็บ มียูทูบเบอร์ดังๆหลายคนที่ให้เราดูเป็นแนวทางเพื่อเราจะเป็นยูทูบเบอร์ที่มีชื่อเสียงมียอดวิว หลักล้านก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับหลังจากจบหน่วยนี้ ก็อย่าลืม ทำแบบฝึกหัดนะมีใบงานมีกรณีศึกษามีกิจกรรมเสริมทักษะด้วย นะครับก็เป็นการเพิ่มทักษะของเราในการเรียนรู้เกี่ยวเรื่องของสื่อสร้างสรรค์ธุรกิจดิจิตอลนะครับจบหน่วยที่2เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ